อันนี้คือพริกทอดสเปนนะคะ นะ ก็สุก เอ้ย นะคะ ต้นมันดกมาก นี่แก่จัดนะคะเนี่ย ยิ่งแก่ยิ่งเผ็ด รสชาตินะคะ จะต่างกันกับที่ซื้อในห้างนะ ในห้างนะมันเขาเก็บอ่อนเกินไปนะคะ อันนี้ก็แก่เกินไปแต่ว่าปุ๋ยจะเอาไปผัด <laughs> เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูแต่ว่าถ่ายให้ดูเนี่ยนะคะ ความดกมันนะพี่น้องเอ๋ย เก็บบ่อยมากนะคะ
ผู้ใดสนใจพริกทอดสเปนก็ลองไปหาซื้อเอามาปลูกเบิ่งเด้อค่ะนะคะ ส่วนโตก็มื้อนี้สิพาท่านผู้ชมนะคะพาพี่พาน้อง พี่ป้าน้าอานะคะ ลูกหลานนะคะ <laughs> มาทำผัดกะเพรานะคะก็มืดค่ำกว่าสิได้เฮ็ดกับข้าวกับน้ำพี่น้องเอ้ยนะคะ ตอนนี้มันมืดไวนะคะ อันดับแรกก็ใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะพี่น้องนะคะ ใส่บักพริกนะคะ พริกแห้งพริกสดผสมโขลกนะคะ กระเทียมนะคะหยาบ ละเอียดก็แล้วแต่แหละนะคะก็ตามด้วยไก่สับค่ะ ปรุงรสด้วยผงนัว เพิ่มรสด้วยรสดีนะคะ ปริมาณก็ตามใจชอบแล้วก็คั่วๆนะคะ โคลเคลนะคะ ให้พริกให้เนื้อเข้ากันปรุงรสด้วยซอสปรุงรสค่ะนะคะ ซอสหอยนางรม น้ำปลานิดหน่อยนะคะ แล้วก็น้ำล้างครกค่ะพี่น้อง ความเผ็ดความนัวมันอยู่ที่ครกนี่แหละนะคะกับผัดโคเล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 เลยนะคะ แล้วเราก็มาหั่นเนี่ยนะคะ บักพริกนะคะ บักพริกทอดสเปนเม็ดมันสิหลายหลายค่ะ พี่น้องค่ะนะคะ สิหั่น ตามปุ๋ยหรือว่าอยากเอาเม็ดข้างในออกนะคะ เอาในมันออกก็แล้วแต่เด้อค่ะนะคะ ตามความชอบตามความสะดวกสิหั่นแนวขวางแนวตรงแนวเฉียงแล้วแต่ท่านผู้ชมเลยค่ะนะคะ หั่นคำใหญ่คำน้อย เอาตามมักเลยนะคะ มักไผมักมันค่ะนะคะ ตอนแรกปุ๋ยก็สองจิตสองใจเลยพี่น้อง <laughs> สิหั่นแนวใดดี <laughs> เราก็หั่นไปเรื่อยๆนะคะอุ้ยเก็บได้เยอะมากค่ะพริกทอดสเปนคือพันธุ์เนี้ย ปลูกเผ็ดนะคะ ปีนี้นะคะ คนอื่นกินด้วยไม่ได้นะคะ ต้องทอดกินคนเดียวนะคะ ผัดกะเพราก็เอามาผัดกินคนเดียวนะคะ แล้วก็ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันเล็กน้อยก็เอาไปคั่วนะคะ กับกระทะตามนี่แหละค่ะพี่น้อง จนมันเกือบสุกนั่นแหละ จนหอมห่วยๆ กลิ่นพริกเต็มบ้านเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยนะคะ ไก่นะคะ ที่เราผัดตั้งแต่ที่แรกเอาผสมโคเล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 ให้เข้ากันแบบนี้นะคะ แล้วก็ตามด้วยกะเพราค่ะ วิกลิ่นนะคะ พี่น้องขานะคะ บอกเลยนะคะ ทั้งไอทั้งสำลักนะคะ ผัดกะเพราบ่สำลักก็บ่แม่นแล้วค่ะ มันหอมกะเพราหอมบักพริกไปหมดค่ะ พี่น้องค่ะ เห็นแล้วอยากกินข้าวแม่นบ่นะคะ ข้าวสวยร้อนๆ มาเลยค่ะ พี่น้อง อันนี้ปุ๋ยทำนะคะ อันสิเอาเก็บนะคะ ไว้กินหน้าหนาวค่ะนะคะ เราก็ทำการนะคะ จัดใส่ถุงอันนี้นะคะ เราก็เขียนไว้เลยกันลืมนะคะ ก็เขียนว่าผัดกะเพราไก่ใส่พริกสเปนอะไรก็ว่าไปนะคะ เดือน พ.ศ. <laughs> เฮาก็ยัดใส่ถุง 6 คูณ 9 ค่ะพี่น้อง แบบว่าพอกินหนึ่งมื้อนะคะ ประมาณหนึ่งถ้วยอะนะคะ ข้าวสวยร้อนๆ แล้วก็เอากับข้าวโบะไปนะคะ อย่างเงี้ย เนี่ยนะคะ ทำตั้งอย่างเยอะนะคะ ได้แค่สามซองเองอะ ก็ได้สามเวลา เวลาที่เรานึกอยากนะคะ เราก็แค่เอาออกจากช่องฟรีซนะคะ สมมติว่าเฮาสิกินยามมื้อเช้าจั่งซี้ ยามกลางคืนนะคะ ก่อนนอน เฮาก็เอากับข้าวนะคะ มาวางไว้อุณหภูมิห้อง ยามเช้ามามันก็ละลายค่ะพี่น้อง เราแค่มีข้าวสวยร้อนๆ นะคะ แล้วก็เอาเข้าเวฟนะคะ กับข้าวเนี่ยนะคะ หรือว่าเราจะคั่วกับกระทะอีกทีนึงก็ได้นะคะ นี่แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ง่ายไหม นี่ยังไง ทำเก็บแบบชีวิตเมืองนอกนะคะ ทำเสร็จก็เอาแช่ช่องฟรีซแบบนี้แหละนะคะ จะได้มีกินตลอดหน้าหนาว กินได้ทั้งปี บ๊าย